ตอนนี้อยู่ หนองฮีครับหนองฮี เดี๋ยวรถเป็นนี่ยังวันนี้ติดเต็มอยู่ กำลังสีเสี่ยงมากเพิ่นบ่ให้เสี่ยง เส้นทางจะเข้าอำเภอนาแกครับ เป็นนี่ยังล่ะเป็นหยังครับ
เปลี่ยนทางแล้วนานกว่ารถคอกยังไม่ย้ายของลงเลย
รถล้มบ่
ขับขวางเลย
โอ้เปลี่ยนทางเปลี่ยนไปใส่ล่ะ โดนแล้วบ่ครับเนี่ย เปลี่ยนทางเปลี่ยนไปใส่ละบาดนี่
เดี๋ยวใส่
ไปได้โน่
ออกไปได้นู่นก็มาสอดกันคือเก่าน่ะ
ไปแดง
ไกลบ่
กะสิไกลกว่านี้อยู่หรอกมันก็อ้อมไปพุ่นเนาะตับตรงย้อนขึ้นมาเลย
เอาเพิ่นขึ้นมาได้ซั่นหรือเพิ่นกลับ
รถเบาแล้วก็เดี่ยวลงไป
โอ้ โอ้แล้วกลับขึ้น
ว้านั่นแล้วมีน้องมองเดี่ยวลงไปอยู่เลี้ยวลงไปในที่ถมใหม่ๆเจ้าไอ้กล้ามึงไปอยู่รถหนัก
เอา แต่เศร้าลงจงลงจงง
วันตีห้ากูกลัว
โอ้ยมากับบ่ทัน มากับบ่ทันจังได้กับติดคือเก่า ไปเมืองเจ้าย่างไปเมืองหรอบ่
บ่ไปบ่ไป
เอาคือบ่ไปคือรถมันมาได้อยู่เพื่อมันพอไปได้
ผมเข้าไปบ่ได้รถหนัก
บ่ รถนี่หยังก็รถน้อยบ่นี่
รถไอ้ทุ่มมันทุก น้อย
อุ้ยเออมาทุกหน่อยไปโยก ช่วยกันโยกมันก็ขึ้น <laughs> ไปว่าไปเบิ่งว่า สอรุ่งเรือง มีแต่รถสวยๆครับรถอันนี้นะ
แต่งรถเด็กงาม
แต่งไว้แรง ไว้แซงเต่า <laughs> สวยครับรถสอรุ่งเรืองครับทีมงานเอาโบเมนโอเมนเอาคือจังมีทะเบียนสารคามพร้อม
รวมเขาเจ้า มันเป็นรถรวมก็ เอาสอรุ่งเรืองคือพี่ทะเบียนสารคามนั่น
คนสารคามแม่นบ่จอดอยู่เลี้ยงเมืองกัน ก่อนสิฮอดแยกท่าควายน่ะโอ้
แกของคนสารคาม
มีแต่รถงามๆเลยพระเจ้า
โอ้แล้วมันได้เนี่ยคนนคร
เอาถามเนี่ยถ้าเจ้านี่เฒ่าแก่แต่งให้บ่หรือเพิ่นแต่งหรือแต่งไผแต่งมัน
กระจกนี่ป่ะครับ
เออทั้งทุกอย่างทั้งบางฝุ่นทั้งเอียงนี่
เท่าแก่
โอ้ โอ้ดีอยู่เนาะเจ้าว่าอยู่บ่เป็นหน่อยได้นี่เจ้าว่าพันหนึ่งนี่ตกบ่เป็นหมื่นหมดนะ บ่อยู่แล้ว
บ่อยู่
<laughs> เฉพาะบางฝุ่นนี่ก็เท่าไหร่นี่
รถได้งามอยู่
สำรวจเส้นทางครับเพราะว่าให้เลี่ยงทางนี้ มันต้องเลี่ยงออกมานี่ โอ้ดินแกนครับดินแกนอยู่ โอ้แต่ว่าทางขึ้นนี่ไม่ได้แล้วทางขึ้น โอ้ติดนี่ ทางขึ้น โอ้ติดรถเก๋ง นำกันกับรถเก๋งครับ
อนุญาตแล้วมันบอกนะ ให้เวได้บ่ เวได้บ่จังน้อยฮะ
อย่างว่ามันทำอะไรไม่ได้
โอ้ทีมงานสอลุงเรืองครับ ทีมงานสอลุงเรืองไปไหนกันครับวันนี้ทีมงานสอลุงเรืองเอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอีกแล้วเอ้ย
คนหลายๆนี่ยกซอยกัน
มันบ่ขึ้นอยู่ ถามประกัน
รอประกันสินค้าไว้เลย
ว่า
ประกันสินค้ามากกับผ้ากันยกก่อน
ยกได้ยกได้อยู่ ไปเอารถมาลากไป
บ่ได้อยู่
โอ้เป็นยังนี่เสือยังนี่เอามาใส่ตัวนะ
ดีสุดเอ้าก็ได้อยู่สุดสุดเสืออีผู้ผู้
ครับ
อีผู้ผู้เขาแจก
โอ้แต่ครับรถงามนี่โก้ยางกลางน้อยอยู่นี่เนาะราศีจ้าวยางครับ
ว่าสนดี
ราศีเจ้าจนหัวงอกคน
ครับรถงามครับรถงาม
เนาะโอ้บุไรเด้
มีโค้งนี่นะเนี่ย เอ้าโอ้ยสุดยอดเลยไปแล้วกูวดไปแล้ว เอ้า น่า
ไปดอก
ขนาดผู้เดียวยังสิไปแล้ว
ไป สามตันก็ไป
สิดันกันครับล่องสิล่องดันกันเมื่อวานนี้
คนละ100 กิโล10 คนก็ตันหนึ่ง
ตอนนี้รถทีมงานเพิ่นมาครับสิลากออกจากข้างออกไป
แป๊บแป๊บใหญ่เรื่องกับคนมาเสีย
แป๊บ
ไม่ดึงอยู่นี่เลยนี่กองอยู่นี่เลยอันนั้น
หัวคล้องตัวนั้นอย่าไปคล้องตัวเทิง
ก็สูงแท้
เออฮันละฮันละตัวนั้นละ
เดียวนี่
ฮันละ
รถแป๊บเพิ่นบ่เป็น
แป๊บเบิบได้สั่น
แป๊บแป๊บเด้อ
นี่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 
บ่ได้ดอก
นี่ได้อยู่
รุด
บนรถนะครับ
ที่ร้านเราอยู่นี่ตัวมาหั่นน่ะ
ไปนี่ละ
รถเห็นรถกิติรัตน์จ้าอยู่
แม่นเราให้ยืมอยู่รถเราขี่รถไปเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเอา
แข็งกว่าจังหวะก็ใส่นั่น
ทำบ่ได้ไปเอาสตรีแล้วเดี๋ยวมาดึงกันนะรถเอาสตรีรถปูนมาดึง
มีอยู่มีอยู่
เอาอยู่บ่
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปยืมเอา ดึงแล้วครับวันนี้
เบาเบาเบา
ขวาไปขวาไปขวาไปแล้วผมมาเตะคุณเนาะ ไปไปไป
ไปไปไปเองไปเอง เอาลองดู
อ้าวค่อยๆเบา
เอาไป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 พอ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  โอ้คือแง่งเด้อ โอ้ไปได้แล้วบ้านนี้ รถมาได้แล้วครับบ้านนี้ อุบัติเหตุ อยู่หนองฮีครับวัดสีเขาหน้าเกียครับ พอดีรถไอ้ผลไม้บรรทุกผลไม้มาเพิ่นมาแล้วเพิ่นยางระเบิด ยางระเบิดเสียหลัก ที่แรกมันสิลงข้างทางเพิ่นดึงขึ้นมามันก็เลยมาล้มผ่านทางครับ แล้วมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งนำมาครับ คือ บ่ฮู้เรื่องเลยกับมานำไทยอีกครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิขนไทยกัน เกิดเหตุตอนตี 5ครับตี 5 6 7 8ครับ3 ชั่วโมงครับ ก็ดีอยู่ครับรถมันยังลงมันยังแล่นได้อยู่มันมีทางเลี่ยงอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นรถหนักคือยังหมู่ผมนี่ก็คือต้องได้รอครับ พอดีเพิ่นมามันก็มาลากออกมันก็พอไปได้ครับ สำหรับครับผมสู้ๆครับทีมงานครับอุบัติเหตุครับคือว่าผมมีภัยอยากให้เกิดครับ แล้วก็รถบรรทุกผลไม้จังซี่เนาะ มันหนักครับบ่ต่ำกว่า4 ตันจังซี่ ยางมันก็คือรับบ่ไหวมันเป็นยางเดียวมันบ่เป็นยางคู่อย่าง10 ล้อจังซี่เนาะ อันตรายครับอันตรายครับรถอันนี้รถ บรรทุกผลไม้จังซี่ครับ แล่นไปดีๆนี่ก็พยายามจะจี้เพิ่นเด้อครับรถผลไม้ ยางนี่มันรับบ่ไหวเลยครับมันหนัก แล้วมันเป็นยางเดียวพร้อม สำหรับครับผมคลิปนี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ